สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านแสงใหญ่
เรือนางหน้าแก้วครับ
ตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เรือโบราณคู่นี้
คู่นี้เป็นการแข่งขันเรือโบราณครับ ระหว่างเรือนางนาคแก้วจากบ้านแสงใหญ่ อำเภอกันทรารมย์เจอกับเรือ นางสาวสบายทอง จากบ้านเจียตำบลท่ามอำเภอกันทรารมย์ เรือบ้านใกล้ชิดติดกัน
นางนาคแก้วกับนางสาวสบายทองครับ
เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ เรือโบราณบ่เกิน สามสิบ ฝีพาย และแชมป์สนามนี้ได้แก่เรือ นางนาคแก้วจากบ้านแสงใหญ่
สบายทองกับนาคแก้วสบายทองร่องน้ำน้ำเงิน
เรือเจ้าภาพครับ
นางนาคแก้วร่องน้ำแดง เรือนางนาคแก้วนะครับลำนี้ครับเป็นฝ่ายชนะ เป็นแชมป์สนามนี้นะครับเรือนางนาคแก้วประเภทเรือโบราณไม่เกินสามสิบฝีพายสนามบ้านแสงใหญ่ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นางสาวสบายทองเป็นแชมป์ ปีนี้